สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Pick a Card ในหัวข้อพรจากฟ้านะคะ ด้านหน้ามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 ใบ คุณสามารถเลือกจากไพ่หรือสิ่งของด้านหน้าไพ่ก็ได้นะคะ กองที่ 1 อยู่ทางด้านซ้ายมือ เป็น magnet ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ กองที่ 2 เป็น magnet ช้างนะคะ และกองที่ 3 เป็นเปลือกหอย 1 คู่นะคะ ให้คุณเลือกกองไพ่ที่รู้สึกชอบ 1 กอง แล้วเรามาฟังคำทำนายสนุกๆกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เรามาเริ่มกับคนที่เลือกกองที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ใบแรกนะคะได้ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะคะ หรือเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ ที่ด้านหน้าเต็มไปด้วยเพชรนิลจินดาทรัพย์สมบัติเงินทองนะคะ แล้วก็ด้านขวามือของพระราชาเป็นโคที่นอนหมอบอยู่ด้วยนะคะ ด้วยความรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับผู้ใจดีผู้นี้นะคะ และก็ด้านซ้ายมือของพระราชาหรือเศรษฐีนะคะ เป็นพวงองุ่นแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะ และก็ด้านหลังเป็นปราสาทหรือคฤหาสน์ที่อยู่อาศัยของพระราชาหรือเศรษฐีที่มีความใหญ่โตกว้างขวางนะคะ ใบที่ 2 นะคะ ได้พระศุกร์นะคะ ความมั่งคั่ง ความปรารถนา ความรู้สึกชื่นชมยินดีนะคะ เบอร์ 6 นะคะ พระศุกร์นั้นตามคัมภีร์ปุราณะนะคะ ถือว่าเป็นพี่น้องนะคะ ต่างมารดาของอวตารพระแม่ลักษมีนะคะ การบูชาพระแม่ลักษมีแล้วก็พระศุกร์นะคะ จึงให้ผลในเรื่องของโชคลาภและก็ความรักเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ พระศุกร์ยังเป็นครูของเหล่าอสูร เป็นครูที่รักศิษย์มากๆนะคะ กายของพระศุกร์มีสีฟ้านะคะ ทรงพาหนะคือพระโค ใบที่ 3 ได้พระอาทิตย์เทวานะคะ เป็น หรือว่าเรียกหรือว่าสุริยเทพนะคะ เป็นประธานแห่งเทพนพเคราะห์ผู้ทรงอานุภาพนะคะ ร้อนแรงนะคะ พระอาทิตย์เทวามีกายสีแดงนะคะ ทรงพาหนะราชสีห์ค่ะ แสดงถึงอำนาจบารมีนะคะ <coughs> ใบที่ 4 นะคะ ได้เบอร์ 46 เทวีนะคะ เป็นเทวี เทวดาผู้หญิงนะคะ สตรีที่เป็นกษัตริย์นะคะ สตรีผู้ปกครองบ้านเมืองนะคะ รวมถึงผู้หญิงอันเป็นที่รักได้ด้วยนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ ได้เบอร์ 22 ปกปักรักษาเป็นรูปพระภูมิเทวานะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะพรจากฟ้านะคะ <coughs> คนที่เกิดเป็นผู้หญิงนะคะ จะเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนนะคะ พิถีพิถันรอบคอบทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนวางแผนก่อนนะคะ หน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียบร้อย แล้วก็ชอบการแต่งตัวนะคะ มีความละเอียดแล้วก็แต่ค่อนข้างจะจุกจิกขี้บ่นนิดนึงนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดเป็นชายนะคะ เลือกกองที่1นะคะ จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความรับผิดชอบสูงนะคะ มีความรู้ความสามารถ นะคะ มีความเที่ยงตรง มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดนะคะ เป็น ผู้นำนะคะ ที่พึ่งพาได้นะคะ รักพวกพ้องบริวารนะคะ ถ้า มีตั้งเป้าหมายอะไรแล้วนะคะ จะมีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะไปให้ถึงนะคะ นอกจากนี้ก็เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ ชอบความสบายนะคะ ชอบความสบายสบาย แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี รักอิสระนะคะ แล้วก็ มีความสนใจในด้านศิลปะนะคะ แล้วก็มีความเป็นครูในตัวนะคะ ในบางครั้งนะคะสำหรับคนที่เกิดเป็นชายเนี่ย เนื่องจากมีคนที่มุ่ง เขาเรียกนะคะ มุ่งไปสู่ความสำเร็จเนี่ย บางครั้งอาจจะทำให้มีความเผด็จการนิดนึง เอาแต่ใจนิดนึงนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คนรอบข้างอึดอัดได้นะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอย่างที่เป็นพระศุกร์เขียนไว้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ ชอบความสุขนะคะ ก็อาจจะยึดติดกับความสุขทางโลก หรือว่าโลกียสุขนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ชายที่เลือกกองที่1นะคะ พรจากฟ้าอีก อย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกกองทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าหญิงหรือชายนะคะ ก็จะเป็นคนที่สมบูรณ์ด้วยลาภผลนะคะ จะเป็นคนที่พบเจอมิตรที่ดี ครูบาอาจารย์ที่ดีที่คอยชี้แนะแนวทางนะคะ แนะนำในเรื่องที่ดีมีประโยชน์ให้นะคะ ผู้ใหญ่จะให้การเอ็นดูสนับสนุนนะคะ เป็นคนที่มีความสุขนะคะ เสมอๆ ถ้าตั้งใจทำอะไรนะคะ ก็จะมีความสำเร็จนะคะ มีความก้าวหน้าในยศในตำแหน่งนะคะ จะพบเจอกับคนรักนะคะ ที่มีความมั่นคงนะคะ เจ้าที่เจ้าทางคอยปกปักรักษาคนที่เลือกกองที่1นะคะ ดังนั้นนะคะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ ไพ่ก็แนะนำนะคะ ในเรื่องของการทำความดีนะคะ ที่จะช่วยสนับสนุนพรจากฟ้าของคุณนะคะ ก็คือการสวดมนต์ภาวนานะคะ รักษาศีล ไถ่ชีวิตนะคะ โคกระบือนะคะ เนื่องจากจะเห็นว่ามี โคออกมาในไพ่2ใบเลยนะคะ แล้วก็ ดูแลบุตรบริวารนะคะ ด้วยความเมตตานะคะ โอบอ้อมอารีนะคะ เวลา เหมือนกับดูแลผู้คนเนี่ย ถึงเราจะมุ่งไปที่ความสำเร็จนะคะ เราต้องมีความโอบอ้อมอารีอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เวลาทำอะไรก็ให้นึกถึงความรู้สึกคนรอบข้าง หรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยนะคะ และก็แนะนำว่า appreciation ก็คือให้ชื่นชม กับความงาม ของชีวิตนะคะ ชื่นชมกับสิ่งที่คุณได้รับสิ่งที่คุณมีในชีวิตนะคะ แล้วจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ รวมถึงรู้จักชื่นชมผู้อื่นด้วยหัวใจนะคะ ยินดีในความสำเร็จของผู้อื่นด้วยเช่นกันนะคะ จะทำให้คุณนั้นมีความสุข ความสำเร็จมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณคนที่เลือกกองที่1นะคะ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ให้กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะ แนะนำติชมเสนอแนะหัวข้อได้ในช่องคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกับคนที่เลือกกองที่2กันค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ หรือว่าแมกเนตช้างนะคะ ใบแรกนะคะได้ Nine of Pentacles นะคะ 9 เหรียญนะคะ เป็นผู้หญิงที่ดูมีอำนาจนะคะ ด้านขวามือนะคะ มีนกเหยี่ยวเกาะอยู่นะคะ เธอสามารถควบคุมนกเหยี่ยวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ รอบข้างเต็มไปด้วยพวงองุ่นนะคะ แสดงถึงความเป็นคนที่สมบูรณ์ในตัวเองนะคะ แล้วก็มีเหรียญ9เหรียญก็คือมีความมั่งคั่ง และมีหอยทากอยู่ด้านหน้านะคะ แสดงถึงว่าเป็นคนที่ทำอะไรนะ จะทำอย่างช้าๆแต่มั่นคงนะคะ ใบต่อมานะคะ ได้มัตสยาวตารนะคะ พระนารายณ์อวตารเป็นปลาขนาดใหญ่นะคะ มาคอยชี้แนะแนวทางนะคะ ช่วยเหลือ สัตว์โลกนะคะ มนุษย์แล้วก็สัตว์ต่างๆ ให้ ที่มีบุญนะคะ ให้รอดพ้นจากอุทกภัยครั้งใหญ่นะคะ ด้านล่างเขียนว่า คำแนะนำการรอดชีวิตและความเชื่อใจนะคะ เบอร์ 63 ใบที่ 3 ได้พญาพิเภกเวสสุยาน เป็นไพร่ครูนะคะ เทพแห่ง โหราศาสตร์นะคะ คนที่เลือกกองที่3 กองที่2นะคะ จะเป็นคนที่ มีเซนส์นะคะ ใบที่ 4 นะคะ ได้ 37 นะคะ สัจจะรูปพระพุทธเจ้านะคะ สัจจะคือ ความจริงนะคะ รู้จริงทำจริง ซื่อตรงต่อหน้าที่รักษาเวลา และที่สำคัญรักษาคำพูดนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ได้เบอร์ 16 ผลกระทบเป็นรูปศาลตายายถูกฟ้าผ่านะคะศาลแตกออกนะคะ ตายายและม้านะคะ กระเด็นออกมาจากศาลนะคะ แสดงถึงการแตกแยกนะคะ การต้องย้ายที่อยู่อาศัย การแยกของครอบครัว มีของชำรุดหรือเสียหายนะคะ พรจากฟ้านะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนที่มีอำนาจมีวาสนานะคะ ได้รับเกียรติยศนะคะ หรือว่าเกิดมานะคะ เป็นผู้หญิงอันเป็นที่รักที่สุดของ คนในบ้านนะคะ สำหรับคนที่เกิดมาเป็นผู้ชายนะคะ จะเป็นคนที่ อย่างที่บอกนะคะ มีความ อดทนนะคะ เพราะว่า มัตสยาวตารเนี่ยจะต้องแก้ปัญหานะคะ ก็คือจะเป็นคนที่มีความอดทน มีความสามารถในการวางแผนแก้ไขปัญหานะคะ ให้คลี่คลายได้นะคะ เวลาที่เจออุปสรรคนะคะ ที่ทำให้ต้อง ล้มลงหรือว่าเสียเวลาลงนะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็พบกับสิ่งที่ดีกว่า ตอนที่ล้มอีกนะคะ เหมือนกับฟ้าหลังฝนนะคะ ของคนที่เป็นผู้ชายนะคะ จะสดใสกว่าเดิมเสมอแน่นอนนะคะ และเป็นคนที่จะได้รับการชี้แนะนะคะ แนวทางจากผู้หวังดีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์นะคะ เวลาที่คุณพบเจอกับปัญหานะคะ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะไพ่อยากจะบอกว่า ในเรื่องของเน้นในเรื่องของการ รักษาคำพูดนะคะ ให้คุณกรณีนะคะที่ <coughs> คุณนะคะได้เคยนะคะมีการตั้งปฏิฐานเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในเรื่องใดนะคะ ขอให้คุณนั้น รักษาคำพูดนะคะ แล้วก็ให้คุณเนี่ย ดูแลนะคะ รักษา ศาลตายายนะคะ ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานให้ดีๆนะคะ อันนี้คือไพ่อยากจะเน้นย้ำในเรื่องนี้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้ามีของแตกของชำรุดในบ้านหรือที่ทำงานก็ให้ซ่อมแซมหรือว่าทิ้งไปนะคะ ไม่ควรเก็บเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้พรจากฟ้านะคะ ที่คุณได้รับเนี่ย มีผลสำเร็จ ได้อย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ก็คือในเรื่องของ การรักษาคำพูดนี่สำคัญมากนะคะ รวมถึงไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องของถ้าคุณนั้นมีบริวารนะคะ ก็ให้ทางใช้ทางพระเดชพระคุณในการ ปกครองดูแลนะคะ มีความมั่นคงเด็ดขาดได้นะคะ แต่ก็ให้รู้จักอบอ้อมอารีแบ่งปันนะคะ อยู่เสมอนะคะ และถ้าคุณมีนะคะ ถ้าคุณมี ก็ไพ่ก็แนะนำนะคะว่าให้บริจาคทานนะคะ ด้วยผลไม้นะคะเนี่ยอย่างที่ในรูปมีผลไม้นะคะ หรือว่าให้อาหารนะคะกับผู้ที่ยากไร้ผู้ประสบ อุทกภัย ผู้ประสบอัคคีภัยนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมพรจากฟ้าของคนที่ เลือกกองที่3ได้เป็นกองที่2ได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงไพ่อาจจะแนะนำในเรื่องของการที่ให้คุณเนี่ย รู้จักไว้วางใจผู้อื่นให้มากขึ้นนะคะ รู้จักกระจายงาน กระจายความรับผิดชอบนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนกับ <coughs> ตอนนี้คุณอาจจะเหมือนเป็นผู้นำที่ค่อนข้างจะทำอะไรที่ ด้วยตัวคุณเองนะคะ แต่ถ้าคุณรู้จัก เชื่อใจนะคะ หาคนที่เชื่อใจได้นะคะ แล้วก็รู้จักกระจายแบ่งเบา ให้กระจายแบ่งเบาหน้าที่บ้างนะคะ คุณก็จะมีกำลังเสริมนะคะ ซึ่งช่วยคุณนั้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณคนที่เลือกกองที่2ที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ แนะนำติชมเสนอหัวข้อในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกับคนที่เลือกกองที่3กันนะคะ <coughs> สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ หรือว่า เปลือกหอย1คู่นี้นะคะ ใบแรกนะคะได้ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบนะคะ เหมือนสตรีเจ้าเมืองนะคะ ที่คอยปกป้องบ้านเมือง ปกป้องคุ้มครองบริวารของตนเองนะคะ ถือดาบไว้นะคะ ดูแข็งแกร่งมากเลยนะคะ ใบที่2ได้เบอร์ 71 นรสิงห์นะคะ ความโกรธความอหังการ การเปิดใจนะคะ อันนรสิงห์นะคะ เป็นครึ่งคนครึ่งสิงห์นะคะ เป็นอวตารภาคดุร้ายของพระนารายณ์มาปราบอสูรนะคะ ที่บำเพ็ญตนขอพรพระพรหมนะคะ ซึ่งขอพรไว้เยอะมากเลยนะคะ เช่น ขอว่าอย่าให้ถูกเทวดามนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลายฆ่านะคะ อย่าได้ถูกฆ่าด้วยอาวุธใดๆใน3โลก อย่าถูกฆ่าในเวลากลางวันกลางคืน อย่าได้ตาย ในเรือนหรือนอกเรือนนะคะ แล้วก็แต่ลูกของอสูรตัวนี้นับถือพระนารายณ์นะคะ <coughs> แต่อสูรนั้นไม่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็เลยท้าทายนะคะ ว่าท้าทายอำนาจของพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์ก็เลยอวตารลงมานะคะ เป็นนรสิงห์ ซึ่ง อย่างที่บอกนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นทั้ง เทวดามนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะ แต่เป็นนรสิงห์ แล้วก็ใช้กรงเล็บ ซึ่งไม่ใช่อาวุธนะคะ ในการจัดการกับอสูรตนนี้นะคะ จัดการที่ ตรงธรณีประตูนะคะซึ่งไม่ถือว่าเป็นในเรือนและนอกเรือนนะคะนั่นเองนะคะอสูรที่มีความอหังการตนนี้นะคะ ก็ไม่เปิดใจนะคะยอมรับฟังลูกของตนเองนะคะ ก็เลย ท้าทายอำนาจของพระนารายณ์แล้วก็ ถูกจัดการในที่สุดนั่นเองนะคะ ใบต่อมานะคะได้ ภพตนุนะคะซึ่งเป็นแทนตัวตนสถานการณ์นะคะความต้องการรวมถึงนิสัยใจคอของผู้ที่มาเลือกกองที่3นะคะว่าเวลานี้นะคะต้องการอะไรนะคะ ใบที่4นะคะได้เบอร์1บริวารนะคะหมายถึงบริวารเนี่ยหมายถึงสิ่งที่เข้ามาอยู่กับ ตัวของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของ รวมถึงลูกน้องลูกหลานดวงวิญญาณได้หมดเลยนะคะสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ ใบสุดท้ายนะคะได้เบอร์47นะคะครอบครัวนะคะเป็นเวลาของครอบครัวนะคะเป็นเวลาที่มีความสุขครอบครัวอบอุ่นนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะพรจากฟ้านะคะ สำหรับคน อันนี้สำหรับคนที่เป็นผู้หญิงนะคะตอนที่ ยังไม่ได้มีครอบครัวนะคะจะเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะเป็นผู้นำเป็นผู้หญิงเก่งมีความสามารถนะคะแล้วก็บางครั้งก็จะดุมากนะคะ ลงโทษอะไรนี้ก็จะเด็ดขาดรุนแรงนะคะ สำหรับคนที่เป็นผู้ชายนะคะตอนที่ยังไม่ได้มีครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นคนที่ เฉลียวฉลาดนะคะแข็งแกร่ง ใช้พลังต้องใช้พลังมากๆนะคะในเวลาที่จะต้องแก้ปัญหาอะไรต้องใช้พลังเยอะ ซึ่งบางครั้งจะทำให้คุณค่อนข้างเครียดนะคะเจ้าอารมณ์เป็นคนค่อนข้างเจ้าอารมณ์แล้วก็ดื้อดึงดันนะคะ พอหลังจากที่คุณเนี่ย <coughs> ได้มีการสร้างครอบครัวนะคะเหมือนหมดความดุความ อารมณ์หุนหันพลันแล่นนะเจ้าอารมณ์ก็คือจะลดลงนะคะสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะคุณก็จะเหมือนกับพอมีครอบครัวคุณก็จะเหมือนมาเกี่ยวพันกับ เรื่องของบุตรบริวารมากขึ้นนะคะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่รักเด็กนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3และเป็นสามารถเป็นที่พึ่งนะคะที่พึ่งพาให้กับบุตรหลานแล้วก็บริวารได้นะคะคนที่เลือกกองที่3เนี่ยจะมีคนที่เหมือนกับเข้ามารักเสมอๆนะคะแล้วก็มีโชคเสมอๆด้วยนะคะ คือสิ่งต่างๆสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะคือก่อนมีครอบครัวเนี่ยคนที่เลือกกองที่3ไม่ว่าหญิงหรือชายเนี่ยจะค่อนข้างเจ้าอารมณ์นิดนึงแล้วก็ค่อนข้างดุนะคะแต่พอมีครอบครัวแล้วก็ สิ่งอื่นลักษณะอื่นอาจจะเหมือนเดิมในเรื่องของความฉลาดอะไรแต่ว่า จะมีเรื่องของความใจดีมีเมตตามากยิ่งขึ้นอบอุ่นมากขึ้นนะคะ คนที่เลือกกองที่3เนี่ยพรจากฟ้านะคะพอคุณมีครอบครัวเนี่ยคุณจะเหมือนกับ ได้บุตรแล้วก็บริวารนะคะหรือว่าได้ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีๆนะคะเด็กๆบุตรหลานของคุณเนี่ย สัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่เป็นบริวารเนี่ยจะนำโชคมาให้นะคะครอบครัวจะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ ส่วนในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินนะคะก็คือไพ่บอกว่านะคะคนที่เลือกกองที่3นะคะถ้าคุณลงมือทำนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยมีความสามารถนะคะถ้าคุณลงมือทำด้วยตนเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ไพ่ก็คือแนะนำนะคะว่าความดีนะคะที่จะช่วยส่งเสริมพรจากฟ้าของคนที่เลือกกองที่3คืออะไรบ้างนะคะอันดับแรกนะคะก็ ให้คุณนะคะรักษาศีลนะคะ โดยเฉพาะข้อ1นะคะงดเว้นจากการที่จะฆ่าสัตว์นะคะแล้วก็ให้ถ้ามีโอกาสนะคะก็ให้ขอขมาอุทิศกุศลนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็ให้บริจาคนะคะอุปกรณ์ นะคะ ทางการแพทย์ที่เกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะถ้ามีโอกาสก็บริจาคตรงนี้ก็ดีนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือให้เปิดใจนะคะรับฟังความคิดเห็นของผู้น้อยบ้างนะคะ และ ให้ฝึกฝนนะคะฝึกสตินะคะให้มีความเยือกเย็นนะคะกำจัดอารมณ์ที่ขุ่นมัวกำจัดอารมณ์ ความดื้อดึงดันออกไปนะคะความเอาแต่ใจออกไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนที่เลือกกองที่3นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะแนะนำติชมเสนอหัวข้อได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ